สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเนาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากเล่นหรือกำลังเล่น Ragnarok Online Landverse หรือ Ragnarok NFT แล้ว ไม่สามารถ ล็อกอินเข้าตัวเกมได้ ขึ้น Error Fail to Connect อะไรประมาณนี้ มันจะมีวิธีการแก้ด้วยวิธีการมุด VPN ไปเล่น ซึ่งว่าเซิร์ฟเวอร์ ตัวเนี้ยมันไม่ได้ตั้งอยู่ที่ไทย มันเลยจำเป็นต้อง มุด VPN ไปเล่นของต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพจของเขาเนาะ เป็นเพจ Official เลยนะ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ ก็จะมีบอกโปรโมชั่นบอก เขาเรียกอะไรนะ โค้ดสำหรับไว้เติมแจกของฟรีอะไรพวกนี้สำหรับสายฟรีมาฟาร์มเงินเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวเกม ที่เอาไว้โหลด แล้วก็จะมี Discord ให้เพื่อนๆ แนะนำให้เพื่อนๆจอยเข้าไปด้วยนะครับ ไอ้พวกโค้ดฟรีอะไรพวกเนี้ยมันจะแจกผ่านตรงนี้แหละ เราก็กดจอยเข้าไปเลยนะตรงนี้ ซึ่งไม่ scam แน่นอนนะ อันนี้ผมก็อยู่ในนี้แหละ วิธีการสมัครก็สมัครง่ายๆครับ ผูกผ่าน Gmail แต่ว่าวิธีการโอนหรือวิธีการผูกกับ MetaMask มันค่อนข้างจะละเอียดเนาะ เดี๋ยวผมจะ ถ้าสนใจกันเยอะๆ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำให้อีกทีหนึ่งเนาะ ตัวนี้มันจะแบ่งเป็น 2 อัน ถ้าผมจำไม่ผิด Landverse นี่ก็คือตัวเกม และอีกอันหนึ่งก็คือ Maxion ตัวเนี้ยจะเป็นตัวเกี่ยวกับตลาดหรือ White Paper ของตัวเกมมันก็จะมีเห็นไหมครับMarket Token อะไรพวกนี้เนี่ย เวลาเขาลงขายกันนะครับ ก็จะมาดูตรงนี้แหละ แล้วก็พวก White Paper ให้เพื่อนๆได้อ่านกันเติมเงินอะไรเงี้ย มิ้นของจะอยู่แถวๆนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว เดี๋ยวผมมาแนะนำนี้ต่อ คือตัว Cloudflare คือ VPN ฟรีที่ นิยมใช้กันอยู่ตอนนี้ ซึ่งขั้นตอนการใช้งานมันค่อนข้างง่าย คนก็เลยเป็นที่นิยมเนาะ สมมติเพื่อนๆใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ก็คลิกโหลดของ Windows นะครับ แต่ถ้าใช้อันไหนก็ Linux Mac ก็ใช้เลือกของอันนั้นไปเนาะ กดโหลด สำหรับเครื่องผมผมใช้ Windows อ่ะ ผมก็กดโหลด Windows ไปครับปุ๊บ อันเนี้ยซึ่งผมโหลดเรียบร้อยแล้วฮะ มันอยู่ในนี้ อันนี้ผมโหลดแล้วเนาะ แล้วผมก็จะกดดับเบิลคลิกติดตั้ง เสร็จปุ๊บก็ next ไปครับ next ไป แล้วก็รอมันสัก1นาที อ่ะ อันนี้ก็คือสำเร็จเรียบร้อยนะครับ Set up Wizard Complete อ่ะ เสร็จปุ๊บ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่า จะมีไอคอน Cloudflare Warp เนี่ย มันมาอยู่ขวาล่าง หรือ ถ้าหาไม่เจอนะครับ ลองคลิกลูกศรนี้ขึ้นมาก่อน เห็นไหม มันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง ให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ สมมุติอันนี้คือ install ครั้งแรกเขาจะแนะนำนะครับ ว่ามันคืออะไรทำงานยังไงอะไรเงี้ยเราก็กด accept ไปครับ ก็คือยินยอมครับ แล้วทีเนี้ยมันต้องกดอีกครั้งหนึ่งคือเพื่อนๆเห็นไอตัวปุ่มสวิตช์นี้ไหมครับ มันคือตัวปิดเปิด VPN ที่จะสามารถ ก่อนเราเล่นเสร็จแล้วหรือเราฟาร์มเสร็จแล้วเนี้ยเราก็จะมาปิดตรงนี้เพื่อกลับมาใช้ อินเทอร์เน็ตอันเดิมของเราก็ได้ครับ แต่เวลาเราจะ ใช้งานตัว VPN แล้วก็เข้าเล่นแล้วเราก็กดคลิกเปิดไปครับ มันก็จะขึ้น Connect Security ตัวนี้ก็จะ register เสร็จปุ๊บ พอขึ้น Connect อันนี้เสร็จเพื่อนๆก็จะสามารถเข้าตัวเกมได้แล้วครับ วิธีการติดตั้งค่อนข้างง่ายมากเลยนะ แล้วก็มีอีก 2 ตัวที่ผมเห็นเขาแนะนำกัน ใช้กันก็คือ VPN for Game ตัวนี้นะครับ ที่เขาใช้เล่นกันก็ค่อนข้างจะเสถียรไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ แค่เห็นเพื่อนๆในกลุ่มเขาแนะนำกันมาครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Blue VPN ซึ่งตัว Blue VPN ตัวนี้ครับ มันเป็น VPN เสียเงิน แต่ว่า มันมี VPN สำหรับ Ragnarok โดยเฉพาะเลยนะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลอง test เหมือนกัน แต่เดี๋ยวในอนาคตได้มา test กันแน่นอนครับ โอเคครับ ถ้ายังไงผมก็รบกวนเพื่อนๆเนาะช่วยกด คอมเมนต์หรือว่ากดไลค์ให้กำลังใจกันนิดนึงเนาะสำหรับคนทำคลิป ก็เดี๋ยวจะมี trick ต่างๆ วิธีการกรอก QR code อื่นๆเข้ามาเดี๋ยวก็จะช่วย support ตรงนี้ให้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ